สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุ เสด็จไปในการประทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดศิลปกรรม ปตท. ครั้งที่ 31 วันนี้เวลา 15:47 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุ เสด็จไปยังหอศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ในการประทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดศิลปกรรม ปตท. ครั้งที่ 31 จัดโดยบริษัท ปตท.จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยศิลปากร เพื่อส่งเสริมให้ศิลปินทุกระดับมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ตลอดจนเพื่อสนับสนุนการพัฒนาวงการศิลปะร่วมสมัยของไทย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของฐานรากที่บ่งชี้ถึงความเป็นชาติไทย และศิลปะไทยให้ชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับครั้งนี้จัดประกวดภายใต้หัวข้อ พอเพียงเพียงพอ ชีวิตที่ยั่งยืนบนแผ่นดินไทย เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียน นิสิต นักศึกษา เยาวชน และประชาชนทั่วไป ได้ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดและจินตนาการของตนเอง สู่สาธารณชน ผ่านผลงานศิลปกรรม อันจะช่วยกระตุ้นเตือนคนในสังคมปัจจุบันให้รู้จักการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง พร้อมทั้งบริหารทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมให้ถูกใช้งานอย่างมีประโยชน์สูงสุด โดยจัดการประกวด 2 ระดับ คือ ระดับประชาชนทั่วไปและระดับเยาวชน ใน 3 กลุ่มอายุได้แก่ กลุ่มอายุต่ำกว่า 9 ปี กลุ่มอายุ 9-13 ปี และกลุ่มอายุ 14-18 ปี มีผลงานเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น 688 ชิ้น จากผู้ที่ส่งผลงาน 585 คน จากนั้นทรงตัดแถบแพรเปิดนิทรรศการศิลปกรรม ปตท. ครั้งที่ 31 ซึ่งจัดแสดงผลงานที่ได้รับรางวัลจำนวน 24 ชิ้น และผลงานที่ได้รับคัดเลือกร่วมจัดแสดงจำนวน 98 ชิ้น โดยจัดแสดงไปจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคม 2559 จากนั้นจะนำผลงานที่ได้รับรางวัลและผ่านการคัดเลือกไปจัดแสดงที่มหาวิทยาลัยทักษิณจังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึง 23 กันยายน 2559 ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 30 กันยายน ถึง 28 ตุลาคม 2559 และที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 30 ธันวาคม 2559